เช้าวันเสาร์อากาศแจ่มใส แต่กรุ๊ปไลน์ของกลุ่ม เพื่อนกลับคุยกันเสียงดังโหวกเหวก ทุกคนต่างวางแผนไปเที่ยวกัน ทั้งไปแคมปิ้ง ตกปลา หรือตีกอล์ฟ แต่ผมกลับต้องใส่ชุดทำงาน ยืนแต่บัตรเข้างานอยู่ที่ลานจอดรถใต้ดินของคอนโด ทำไมน่ะเหรอครับ ก็เพราะเจ้านายผม หรือก็คือหัวหน้าที่อยู่เหนือผมขึ้นไปอีกที สั่งให้ผมเอารถของเขามาจอดไว้ที่คอนโดของเขาน่ะสิ วิน วันนี้ช่วยเอารถผมไปจอดที่บ้านหน่อยนะ ที่อยู่รู้ใช่ไหม กุญแจอยู่ในเก๊ะหน้ารถฝั่งคนนั่ง ภาพของเจ้านายที่โยนคำพูดประโยคนั้น ใส่ผมในคืนวันศุกร์หลังจากที่ผมเพิ่งทำงานเสร็จ แล้วเขาก็ชิงกลับบ้านไปก่อน ยังคงติดตาผมอยู่เลย ผมพึมพำกับตัวเอง นี่กูเป็นทาสหรือไงวะ แต่จะทำยังไงได้ล่ะครับ ก็ได้แต่ยิ้มแล้วตอบไปว่า ครับ ได้ครับ เพราะนั่นคือวิธีที่จะเอาตัวรอดในวงการนี้ได้นานที่สุด เรื่องแค่นี้ผมยังทนได้ แต่แล้วจู่ๆตอนเช้าก็มีโทรศัพท์เข้ามา วันนี้ภรรยาผมจะใช้รถ ไม่ต้องฝากกุญแจไว้ที่ป้อมยามนะ ส่งให้ถึงมือเธอเลย ถึงหน้ารถแล้วโทรหาด้วย ผมเพลาหัวเราะออกมา แค่ส่งกุญแจให้เนี่ยนะ ต้องใช้ความพิถีพิถันอะไรขนาดนั้น นี่ผมไม่ใช่พนักงานส่งของนะ ในหัวผมมี แต่คำว่า คนใช้ ลอยไปลอยมา ตอนที่ผมขับรถมาถึงคอนโดของเจ้านาย เหงื่อก็เริ่มซึมไปทั่วแผ่นหลังแล้ว ถึงจะเป็นรถหรู แต่มันก็ทั้งใหญ่และหนัก แถมยังต้องรีบขับมาอย่างไม่ทันตั้งตัว จนรู้สึกปวดหัวตุบๆ ผมโทรออก คุณผู้หญิงครับ ผมเอารถมาให้แล้วครับ แต่สิ่งที่ตอบกลับมามีเพียงประโยคเดียวด้วยน้ำเสียงเย็นชา รอสักครู่ค่ะ เฮ้ย ครับคุณผู้หญิง คำพูดนี้เกือบจะหลุดออกจากปากผมอยู่แล้ว แต่ก็กลืนมันกลับลงไปได้ทัน ขณะที่รอ ผมก็เพลอมองไปรอบๆ หมู่บ้านนี้คนรวยอยู่กันเยอะจริงๆ แฮะท่ามกลางบ้านหรูที่เห็นได้ทั่วไป มีสวนหย่อมเงียบๆ และเงาของต้นไม้ทอดตัวยาวอยู่บนพื้นดิน ตอนนั้นเองที่ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เดินมาจากไกลๆ แต่จะว่าเดินก็ไม่ถูกนัก ต้องเรียกว่าลอยมา มากกว่าชายกระโปรงที่สั้นเหนือเข่าขึ้น มาถึงกลางต้นขา ท่วงท่าการเดินที่ดูมั่นคงแม้จะใส่แค่รองเท้า แต่ลำคอและไหล่เนียนที่อาบไล่ด้วย แสงแดดอ่อนๆ และข้อมือที่เรียบเนียนไร้ที่ติ ผมแทบลืมหายใจ เธอเดินเข้ามาใกล้แล้วถามว่า สามีฉันส่งมาเหรอคะ ครับ ผมตอบ แต่เสียงที่สั่นเทานั้น คงไม่ใช่แค่ผมที่คิดไปเอง เขาไม่ได้บอกเหรอคะ ว่าให้ช่วยขับรถให้หน่อย เออ หลังจากหยุดไปชั่วครู่ เธอก็เปิดประตูแล้ว เข้าไปนั่งที่เบาะหลัง ขึ้นรถสิ ต้องไปไกลหน่อยนะ เบาะหลังครับ เธอไม่ได้นั่งเบาะข้างคนขับ แต่นั่งที่เบาะหลัง เหมือนเป็นคำสั่งที่ออกมาอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด จะให้ไปที่ไหนครับ คลินิกค่ะ อยู่แถวสรีนครินโท ตั้ง GPS ไปเลย น่าจะใช้เวลาสักพัก น้ำเสียงของเธอนุ่มนวล แต่สายตาที่มองผ่านกระจกหลังกลับมองทะลุตัวผมไป ทันทีที่ผมเริ่มขับรถ เธอก็หลับตาลง กอดดอก และไขว่ว่าห้าง สายตาผมอดไม่ได้ที่จะชำเลืองมองไป ที่เบาะหลังบ่อยๆ ชายกระโปรง ที่เลิกขึ้นไป เผยให้เห็นต้นขาขาวเนียน ขาของเธอยาวมาก ดูมีน้ำมีนวล และเซ็กซี่สุดๆ เหงื่อเริ่มไหลอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะอากาศร้อน แต่เพราะความปรารถนาในใจ ผมมันเริ่มคุกรุ่นขึ้นมา ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะ คือภรรยาของเจ้านายพุงพลุ้ยหน้าตาธรรมดาคนนั้น ผมไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ ว่าผู้หญิงที่ดูดีและเย้ายวนขนาดนี้ รถค่อยๆ เคลื่อนตัวออกจากหมู่บ้าน วันนี้รู้สึกแปลกๆ บนถนนมีเสียงดังจอแจมากกว่าปกติ และเสียงเครื่องยนต์ก็ดังกว่าที่เคย หรืออาจจะเป็นเพราะเสียงหัวใจของผมเองก็ได้ วันนั้นเป็นครั้งแรกที่ผมคิดว่าอยากจะครอบครอง ผู้หญิงคนนี้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง การขับรถใช้เวลานานกว่า1 ชั่วโมง ตลอดเวลาอันยาวนานนั้น เธอหลับตามาตลอด ส่วนผมก็ไม่สามารถละสายตาจากชายกระโปรง ที่เผยให้เห็นเรียวขาของเธอผ่านกระจกมองหลังได้เลย ในรถเงียบสนิท ทิวทัศน์นอกหน้าต่างเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ในหัวของผมกลับหยุดนิ่ง มีเพียงความคิดเดียวที่วนเวียนอยู่ ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงได้ยั่วขนาดนี้นะ หรือว่ากูบ้าไปแล้ว นี่เมียเจ้านายนะเว้ย จังหวะที่เธอขยับตัวเล็กน้อยที่เบาะหลัง ชายกระโปรงก็เลื่อนลงมา ตามต้นขาอีก2-3 เซนติเมตร ผมชำเลืองมองไปแวบหนึ่ง แล้วเหงื่อเย็นๆ ก็ไหลอาบแผ่นหลัง กลัวว่าเธอจะรู้ตัว เมื่อมาถึง เธอก็พูดขึ้นโดยไม่ลืมตา รอแป๊บนะคะ เดี๋ยวไปรับยาแป๊บเดียว เธอลงจากรถไปโดยไม่มองผมแม้แต่น้อย ส่วนผมที่ถูกทิ้งไว้ที่นั่งคนขับ รู้สึกเหมือนมีใครเอาเกลือมาทาที่หลังมือ มันเป็นความรู้สึกแปลกๆที่แยกไม่ออกระหว่างความอับยศกับความตื่นเต้น หลังจากกลับมาพร้อมกับซองยา เธอก็พูดขึ้นมาว่า จากตรงนี้ไปส่งที่โรงแรมหน่อยค่ะ ต้องไปเจอเพื่อน ทันทีที่ผมหักพวงมาลัยรถกลับ บางสิ่งบางอย่างในใจผมก็พังทลายลง นี่มันไม่ใช่งาน นี่ไม่ใช่การทำธุระให้เจ้านาย มันเหมือนกับว่าผมกำลังกลายเป็นคนขับรถประจำตัวสำหรับตารางงานทั้งวันของผู้หญิงคนนี้ไปแล้ว พอถึงหน้าโรงแรม เธอก็บอกว่า เดี๋ยวมาค่ะ ไม่เกิน 30 นาที อย่าไปไหนนะคะ รออยู่ตรงนี้ พูดจบเธอก็เดินเข้าไปทันที ผมนั่งนิ่งๆ มือยังคงจับพวงมาลัยอยู่ มองตามร่างของเธอที่หายลับไปนอกหน้าต่าง แล้วก็ได้แต่ก้มหน้าพึมพำกับตัวเอง กูทำอะไรอยู่เนี่ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะ เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า พอเธอออกมาอีกที ก็มีกระเป๋าอีกใบคล้องอยู่ที่ไหล่ เธอยิ้มเล็กน้อยแล้ว พูดว่าขอบคุณนะคะ สะดวกขึ้นเยอะเลย ว่าแต่คุณวิน อายุเท่าไหร่แล้วคะ ผมอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบ 35 ครับ เธอชะงัก อ้าว อายุเท่ากันเลยนะ ฉันนึกว่าคุณจะแก่กว่าซะอีก คำพูดนั้นทำให้เกิดรอยร้าวแปลกๆขึ้นในใจผม การที่เธอซึ่งไม่เคยแม้แต่จะเรียกชื่อ หรือคุยเรื่องส่วนตัวกันมาก่อน จู่ๆก็พูดเรื่องอายุเท่ากันขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้ม มันกลับติดอยู่ในหัวผมนานอย่างน่าประหลาด ระหว่างทางกลับเธอก็หลับตาลงอย่างเงียบๆอีกครั้ง ส่วนผมแม้จะพยายามอย่างยิ่งที่จะไม่มองเธอผ่านกระจกหลัง แต่สุดท้ายก็อดไม่ได้ ที่จะแอบมองชายกระโปรงที่ตกลงมาบนต้นขาของเธออีกหลายครั้ง เมื่อรถจอดที่หน้าบ้าน เธอก็เปิดประตูแล้วพูดว่า ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ ไว้คราวหน้าอาจจะต้องรบกวนอีก คำพูดนั้นทำให้ใจผมเต้นระรัว ในน้ำเสียงของเธอมีความหมายบางอย่างซ่อนอยู่ และความหมายนั้นมันดึงดูดใจคนได้อย่างชัดเจน คืนนั้นในห้องที่ว่างเปล่าของผม มีแต่ภาพขาของเธอกับคำว่า อายุเท่ากัน วนเวียนอยู่ในหัว คนสองคนที่อายุเท่ากัน ผ่านช่วงเวลาเดียวกันมา แต่คนหนึ่งคือภรรยาของเจ้านาย ส่วนอีกคนคือลูกน้องของเขา และดูเหมือนว่า จะมีสายลมอันยาวยวนบางอย่างเริ่มพัดแทรกเข้ามาในช่องว่างนั้นแล้ว มันได้เริ่มต้นขึ้นอย่างช้าๆแล้ว หลายวันผ่านไป เธอไม่ได้ติดต่อมาเลย และนั่นยิ่งทำให้ผมคิดถึงเธอมากขึ้น ขาของเธอที่ผมเห็นจากที่นั่งคนขับ รูปร่างของเธอตอนที่หลับตาพิงเบาะ และคำพูดที่ว่าเราอายุเท่ากัน มันทำให้มุมหนึ่งในใจของผมรู้สึกจักจี้อย่างประหลาด แต่แล้วในวันศุกร์ของสัปดาห์นั้น จู่ๆเจ้านายก็บอกว่าเขาไม่อยู่ รอบนี้ไปดูงานต่างจังหวัดยาวหน่อยนะ ประมาณ 10 วัน ฝากรถไว้ด้วยแล้วกัน ถ้าภรรยาผมต้องการใช้อะไรก็ช่วยดูแลหน่อย เป็นเธออีกแล้วคำว่าช่วยดูแลเธอหน่อย กลับทำให้ผมรู้สึกดีใจ ผมเกลียดตัวเองจริงๆ บ่ายวันเสาร์โทรศัพท์ก็ดังขึ้น คุณวิน เสียงที่คุ้นเคย เย็นนี้ไปส่งที่สรีนครีนหน่อยนะคะ ไปหาเพื่อน วันนี้ก็ต้องเป็นคนขับรถอีกสินะ ถึงจะคิดแบบนั้น ผมก็ตอบครับ แล้วขับรถออกไป เมื่อไปถึง เธอก็เหมือนจะรออยู่แล้ว และก็นั่งที่เบาะหลังแทนที่จะเป็นเบาะข้างคนขับเหมือนเคย วันนี้เธอใส่เดทสั้นสีดำ ถึงจะเป็นแขนยาว แต่ก็เป็นทรงที่เผยให้เห็นสัดส่วนอย่างชัดเจน ทันทีที่นั่งลง เธอก็ไขว่ว่าห้าง และในวินาทีนั้น ชายกระโปรงก็เลิกขึ้นไปบนต้นขาอีกครั้ง รถเคลื่อนไปอย่างเงียบงัน ไม่ได้เปิดวิทยุ เราไม่ได้พูดอะไรกันเลย แต่บรรยากาศในรถกลับสั่นไหวอย่างน่าประหลาด ระหว่างทาง เธอเป็นฝ่ายเริ่มพูดก่อน วันนี้อาจจะนานหน่อยนะคะ ถ้ารู้สึกเหงาหรือเบื่อ ก็ไปนั่งรอที่คาเฟ่แถวๆนี้ก่อนก็ได้ เธอพูดแบบนั้น แล้วก็เดินเข้าลิฟต์ขึ้นไปข้างบน แต่เอาจริงๆ ผมไม่มีอารมณ์อยากจะเข้าคาเฟ่เลยสักนิด รู้สึกว่ามันคงจะจืดชืดไปหมด และคงรับรสกาแฟไม่ได้แน่ๆ ผมเลยได้ แต่เดินเตร็ดเตร่ไปมาอยู่แถวๆนั้น พลางชำเลืองมองไปทางเธอเป็นพักๆ แล้วก็ตัดสินใจตามเธอเข้าไป ผมไม่ได้ตามไปติดๆ หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ผมก็นั่งรอที่โซฟาในล็อบบี้โรงแรมประมาณ 15 นาที แล้วก็จงใจขึ้นไป ในลิฟต์ หัวใจผมเต้นโครมคราม ทางเดินชั้น 3 ประตูห้องที่แง้มอยู่ เงาที่เห็นผ่านช่องว่างนั้น คือคุณริน เธอกำลังอยู่ในอ้อมกอดของผู้ชายคนหนึ่ง มือของผู้ชายแปลกหน้ากำลังโอบรอบเอวเธออยู่ ส่วนเธอก็หลับตาพริ้ม นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน คำพูดนั้นติดอยู่ที่คอ แต่ร่างกายผมกลับขยับไม่ได้ แล้วเธอก็เห็นผม เธอตกใจ แต่ก็กลับมาส่งบได้อย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ค่อยๆ ปิดประตูลง ผมกลับลงลิฟต์มา กัดริมฝีปากแน่น และจินตนาการถึงเรื่องเดียวซ้ำๆ ถ้าคนที่อยู่ตรงนั้นเป็นผมแทนที่จะเป็นผู้ชายคนนั้นล่ะ หลังจากที่เธอหายเข้าไป ผมก็ยืนพิงกำแพงอยู่หลังโรงแรม คอแห้งผาก หัวใจบีบรัด ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน ผมกลับมาที่รถ แต่ก็ยังสตาร์ทเครื่องไม่ได้ ทำได้เพียงแค่นั่งรอให้เธอปรากฏตัว ประมาณ 30 นาทีต่อมา เธอก็เดินออกมาจากประตูหน้าโรงแรม แม้จะอยู่ไกล แต่ผมก็สัมผัสได้ ใบหน้าของเธอเรียบเฉย และดวงตาก็เย็นชา เธอไม่พูดอะไรสักคำ เปิดประตูฝั่งข้างคนขับแล้วขึ้นมานั่ง เธอที่เคยนั่ง แต่เบาะหลังตลอด คราวนี้กลับมานั่งข้างๆ ผมอย่างเงียบงัน เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง กอดดอกแน่น ริมฝีปากเม้มสนิท ไม่ได้ยินแม้แต่เสียงลมหายใจ ผมเองก็ไม่ได้พูดอะไร ในรถเงียบกริบ ความเงียบนั้นหนักอึ้งจนน่าอึดอัด แม้แต่เสียงเครื่องยนต์ก็ยังดังจนน่ารำคาญ เรากลับมาถึงหน้าบ้านของเธอ โดยไม่ได้พูดกันสักคำ เมื่อรถหยุด เธอก็เปิดประตูลงจากรถโดยไม่หันมามอง ผมนั่งนิ่งไม่ไหว ติงจนกระทั่งเธอหายเข้าไปในบ้าน และในคืนนั้นเอง ข้อความจากคุณรินก็ถูกส่งมา คุณวิน เรื่องที่เห็นวันนี้ อย่าเอาไปบอกใครนะคะ แล้วคุณอยากได้อะไร ฉันจะให้ประโยคนั้นมันเป็นคำคู่ หรือคำเชิญชวนกันแน่ ผมไม่รู้เลย แต่มันได้เปิดประตูบางอย่างในใจผมออกแล้ว คืนที่ได้รับข้อความจากเธอ ผมไม่รู้เลยว่าตัวเองเปิดเปิด ปิดปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปกี่ครั้ง เรื่องวันนี้อย่าบอกใครนะ อยากได้อะไร ฉันจะให้ประโยคนั้นทำให้ผมรู้สึกเหมือนแทบหยุดหายใจ ผมควรจะลบมันทิ้ง ควรจะลืมมันไปซะ แต่ใจกลับทำตรงกันข้าม วันต่อมา ผมส่งข้อความไป เรื่องที่คุณพูดเมื่อวาน วันนี้ผมขอเป็นแขกของคุณได้ไหมครับ ผมรู้ดีว่าคำพูดนั้นมันโจ่งแจ้งแค่ไหน เธอไม่ตอบกลับมานานมาก จนกระทั่งช่วงบ่ายแก่ๆข้อความสั้นๆ สามพยางค์ก็ถูกส่งมา มาสิ หัวใจผมหล่นวูบ เหงื่อออกเต็มมือ ผมส่องกระจกเปลี่ยนเสื้อเชิ้ต หายใจเข้าลึกๆ แล้วมุ่งหน้าไปที่บ้านของเธอ ผมไม่ได้กดกริ่ง เพราะประตูเปิดแง้มไว้ ในบ้านเงียบสงัด ไฟเปิดสลัว และมีเพียงม่านบางๆ ที่กำลังไหวไปตามลม เข้ามาสิ เธอยืนพิงอยู่ข้างโซฟา ชุดสลิปเดทสั้นเหนือเข่าเผย ให้เห็นสัดส่วนภายใต้เสื้อไหม พรมบางๆ เธอไม่หลบสายตาผม และผมเองก็ไม่หันหนีอีกต่อไป ผมเดินเข้าไปใกล้ ประทับริมฝีปากลงไป เธอไม่ได้ตกใจที่มุมปากของเธอมีรอยยิ้มจางๆ ปรากฏขึ้น ปลายนิ้วของผมลูบไล้ไปตามแนวไหล่ของเธอ และเสื้อไหม พรมก็ร่วงหล่นลงสู่พื้น ลมหายใจร้อนผ่าว บรรยากาศรอบตัวระอุขึ้นอย่างรวดเร็ว เธอไม่ส่งเสียงใด ๆ และผมก็ยิ่งถลำลึกลงไป เราต่างทำลายกำแพงของกัน และกันท่ามกลางความเงียบงัน และมันไม่ใช่แค่ครั้งเดียว เราต่างพลาดจังหวะที่จะหยุดไปแล้ว ท่ามกลางความมืด เราค่อยๆก้าวข้ามเส้นไปอย่างช้าๆ แต่ชัดเจน เมื่อลมหายใจเริ่มกลับมาเป็นปกติ เธอนั่งลงบนโซฟาแล้วพูดเรียบๆฉันว่าแล้ว ว่ามันต้องเป็นแบบนี้ แต่ฉันไม่เสียใจนะ ผมไม่ได้ตอบอะไร ทำเพียงแค่วางมือลงบนหลังมือของเธอ อย่างเงียบๆ เธอไม่ได้ดึงมือออก และในห้องก็กลับมาเงียบอีกครั้ง ข้างนอกฝนเริ่มโปรยปราย หลายวันหลังจากนั้นก็เป็นไปอย่างเงียบๆ เธอไม่ได้ติดต่อมา และผมก็จงใจไม่ทักไปก่อน แต่ในหัวกลับเต็มไปด้วยภาพของวันนั้น ริมฝีปากของเธอ เสียงลมหายใจแผ่วเบา และค่ำคืนที่ทุกอย่างเกิดขึ้น โดยไม่มีคำพูดใด ๆ มันไม่ใช่แค่ความใคร่ชั่ววูบ มันรู้สึกเหมือนส่วนหนึ่งของความรู้สึก ไม่ใช่ร่างกาย ถูกตัดออกไปแล้ว ไปแปะติดอยู่กับเธอ วันศุกร์ของสัปดาห์นั้น มีเบอร์แปลกโทรเข้ามา พอรับก็เป็นเธอ คุณวิน รู้ใช่ไหมว่าสามีฉันยังไม่กลับ มีเรื่องต้องใช้รถด้วยกันหน่อย แค่นั้น แต่แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว บ่ายวันต่อมา ผมก็ไปอยู่ที่หน้าบ้านเธออีกครั้ง คราวนี้ผมไม่ได้กดกริ่ง และประตูก็ยังคงเปิดอยู่ เธอนั่งอยู่บนโซฟาด้านใน ไม่ได้ลุกขึ้นมาต้อนรับ ปลายเท้าที่สวมรองเท้า แต่โผล่ออกมาจากใต้โซฟาเล็กน้อย และมีรอยยิ้มจางๆประดับอยู่บนริมฝีปาก ผมเดินเข้าไปข้างในอย่างเงียบๆ แล้วนั่งลงข้างๆเธอ เธอค่อยๆหันหน้ามาทางผม แล้ววางมือลงบน หลังมือของผม อย่างแผ่วเบา สัมผัสนั้นเพียงครั้งเดียว บอกอะไรได้มากกว่าคำพูดนับพันคำ เราเอนกายพิงกันและกันอีกครั้ง โดยไม่มีคำพูดใดๆ และคืนนั้นก็ผ่านไปเช่นนั้น ตอนนี้เรากลายเป็นบางสิ่งที่คุ้นเคยกันไปแล้ว ทั้งการเชื้อเชิญ การเปลื้องผ้า และช่วงเวลาที่ร่างกายซ้อนทับกัน ความลังเลเริ่มจางหายไป แต่ปัญหาก็คือ ยิ่งร่างกายคุ้นเคยมากเท่าไหร่ จิตใจก็ยิ่งสับสนมากขึ้นเท่านั้น ผมมองใบหน้าของเธอ ตอนหลับแล้วก็พลันคิดขึ้นมาว่า ถ้าช่วงเวลานี้มันจบลง แล้วผมจะกลับไปที่ไหน เช้ามืดวันนั้น ผมออกจากบ้านเธออย่างเงียบๆ ตอนที่กำลังจะปิดประตู มือของผมหยุดนิ่งอยู่ที่ลูกบิด มันให้ความรู้สึกเหมือนกำลังปล่อยวางอะไรบางอย่าง เส้นทางไปบ้านเธอกลายเป็นเรื่องที่คุ้นเคยเกินไปแล้ว ไม่ต้องกดกริ่ง ตำแหน่งที่จอดรถ หรือแม้แต่วิธีถอดรองเท้าเข้าไป ร่างกายของผมจำได้ก่อนสมองเสียอีก ประตูยังคงเปิดอยู่ และวันนั้นเธอก็รออยู่ข้างในเช่นเคย ในบ้านเปิดไฟสลัว และทีวีในห้องนั่งเล่นก็กำลังฉายละครเงียบๆ เธอเอนกึ่งนอนอยู่บนโซฟา กอดหมอนแน่น จ้องมองแต่หน้าจอ วันนี้เหนื่อยๆนะคะ แค่นั่งดูทีวีด้วยกันก็พอ เธอพูดแบบนั้น โดยไม่ได้มองมาที่ผม ผมนั่งลงบนโซฟาฝั่งตรงข้ามอย่างระมัดระวัง ความเงียบเข้าปกคลุมอยู่ชั่วครู่ มีเพียงเสียงบทสนทนาในละครที่ดังอยู่ในห้อง เธอไม่มีสีหน้าใดๆ ราวกับกำลังปล่อยให้ทุกอย่างไหลผ่านไป ผมขยับโซฟาเข้าไปใกล้เธอเล็กน้อย หลังมือของผมเฉียดแขนเธอ แต่เธอก็ไม่ขยับ แต่แล้วเธอก็ลุกขึ้นหยิบแก้วไวน์แล้วพูดว่า คุณวิน คุณคิดว่าฉันเป็นคนยังไงเหรอ คำพูดนั้นเหมือนจะถามใครสักคน แต่ความจริงแล้วมันเหมือนเป็นคำพูดที่เธอถามตัวเองมากกว่า ผมไม่ได้ตอบ เพราะทันทีที่ตอบ กำแพงอันเงียบงันนี้คงจะพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง เธอเดินไปที่ครัวอย่างเงียบเงียบวางแก้วลงในอ่างล้างจาน แล้วค่อยๆเปิดประตูห้องนอน ผมถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังใต้แสงไฟในห้องนั่งเล่น มองแก้วไวน์ที่ว่างเปล่าอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็เอนหลังพิงโซฟา คืนนั้นเราไม่ได้สัมผัสกันเลย เธอหายเข้าไปในห้อง ส่วนผมก็ยังคงนั่งอยู่ที่เดิม เช้าวันต่อมา เธอนำแก้วกาแฟมาวางให้ที่โต๊ะ แล้วพูดว่าไม่ค่อยสบายนะคะ วันนี้กลับไปเงียบๆนะ ผมพยักหน้า นึกคำพูดอะไรที่จะพูดต่อไม่ออกเลย ตอนที่กำลังจะเปิดประตูออกไป เธอก็ทิ้งท้ายไว้ประโยคหนึ่งอย่างเงียบๆ ประตูจะเปิดรอ เผื่อคุณจะมาอีก ผมแยกไม่ออกว่ามันเป็นคำสัญญาที่อ่อนโยน หรือการควบคุมที่เย็นชากันแน่ ผมได้แต่ก้มหน้าลงอย่างเงียบๆ แล้วปิดประตูบานนั้น รู้สึกว่ามันหนักอึ้งกว่าปกติ หลายวันแล้วที่เธอไม่ติดต่อมา ผมไม่ได้ลองไปกดกริ่ง และก็ไม่มั่นใจอีกต่อไป ว่าประตูจะยังเปิดอยู่ ผมรอ และความจริงที่ว่าผมกำลังรอ ก็ทำให้ผมรู้สึกหงุดหงิดขึ้นเรื่อยๆ ผมพยายามปลอบใจตัวเอง ว่าเราเป็นแค่คนที่กอดกัน พิงกัน และแลกเปลี่ยนลมหายใจกันชั่วครู่เท่านั้น แต่คำพูดพวกนั้นก็เริ่มฟังไม่ขึ้นแล้ว บ่ายวันเสาร์ ขณะที่ผมนั่งมองโทรศัพท์ห้าเวลาไปเรื่อยๆ ข้อความจากเธอก็เข้ามา วันนี้น่าจะไม่ได้นะ เหนื่อยๆด้วย ไว้วันหลังแล้วกัน เป็นประโยคที่สุภาพ และไม่มีทั้งความอาลัยอาวรณ์หรือความรู้สึกผิด แต่ประโยคนั้นกลับทำให้ผมเริ่มพังทลายลง วันหลังที่เธอพูดถึง มันเป็นวันหลังสำหรับผมจริงๆ หรือเป็นโควต้าของใครสักคนที่มาแทนที่ได้กันแน่ เพื่อหาคำตอบ ผมไปเดินวนเวียนอยู่ที่ลานจอดรถของโรงแรม ไม่มีแผน ไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้น แค่ไปยืนอยู่เฉยๆ แล้วผมก็เห็นเธออีกครั้ง คราวนี้ชัดเจน เธอมากับใครสักคน และคนคนนั้นดูเด็กกว่าผมมาก แถมยังมีรอยยิ้มที่ดูเบาสบายเหลือเกิน เธอกอดแขนเขาแล้ว เดินเข้าไปในโรงแรม หายลับไปจากสายตาอย่างช้าๆ ผมแทบลืมหายใจ ความโกรธเหมือนไฟลามทุ่งจนแทบจะระงับไว้ไม่อยู่ ผมโทรหาเธอทันที สักพักเธอก็รับสาย ค่ะคุณวิน น้ำเสียงนั้นมันปกติเกินไป จนผมทนไม่ไหวอีกต่อไป ผมคิดว่า ระหว่างเรามันมีอะไรจริงๆ ซะอีก เธอไม่พูดอะไร หลังจากเงียบไปครู่หนึ่ง เธอก็พูดขึ้นอย่างใจเย็น เราก็แค่ แลกเปลี่ยนในสิ่งที่แต่ละคนต้องการ ไม่ใช่เหรอคะ ไม่มากไม่น้อยไปกว่านั้น แม้จะรู้ว่าคำพูดนั้นเป็นความจริง แต่ใจผมก็ยังปฏิเสธ แล้วทำไมวันนั้นถึงเปิดประตูให้ผมล่ะ ทำไมถึงจับมือแล้วนอนด้วยกันโดยไม่พูดอะไร เสียงผมสั่นเทาและเธอตัดบทด้วยน้ำเสียงระอาคุณวิน ถ้าเอาความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวเมื่อไหร่ มันจะอันตรายทันทีนะคะ ผมวางสาย ไม่ได้เปิดไฟในห้อง นั่งลงบนโซฟาที่เธอเคยนอนพิงอยู่ แล้วหายใจเข้าลึกๆ ตอนนั้นเองที่ผมรู้ตัว ผมกำลังหึง และมันเป็นความรู้สึกที่ไม่เคยได้รับอนุญาต ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ข่าวที่ว่าเจ้านายกกลับมาแล้ว ถูกส่งผ่านมาทางแชทของบริษัทอย่างเงียบๆ พอได้ยินว่ากำหนดการเดินทางกลับเลื่อนให้เร็วขึ้น สิ่งแรกที่ผมทำคือหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู แต่ก็ไม่มีข้อความใดๆ จากเธอหลายวันที่เงียบหายไป จิตใจที่เคยเดือดพล่านด้วยความหึงหวงและความเสียใจ กลับเย็นเฉียบลงในพริบตา เธอกลับไปเป็นภรรยาของใครคนหนึ่ง อีกครั้งแล้ว และหลายวันต่อมา บริษัทก็จัดงานเลี้ยง บอกกันว่าเจ้านายกับคุณรินจะมาด้วยกัน ผมเผลอเช็ดช้อนตัวเองไป3รอบได้ เธอไม่เปลี่ยนไปเลย ไม่สิ ต้องบอกว่าเปลี่ยนไปอย่างสมบูรณ์แบบต่างหาก ชุดเดรสเรียบหรู ผมที่มัดรวบอย่างเรียบร้อย และรอยยิ้มที่สมบูรณ์นิ่ง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ารอยยิ้มนั้นจะมาจากใบหน้าเดียว กับคนที่เคยหัวเราะกับชายหนุ่มที่ล็อบบี้โรงแรมเมื่อไม่กี่วันก่อน เธอนั่งอยู่ข้างๆเจ้านาย ยิ้มแย้ม และตอบคำถามอย่างเป็นธรรมชาติ คอยรินเล่าให้เหมือนปกติคุณวิน มานั่งตรงนี้สิคะ เธอโบกมือเรียกผมเบาๆ ดวงตาของเธอใสดุจดังว่าไม่เคยมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นมาก่อน ถ้าที่ตรงนั้นเป็นท่ามกลางคนที่ไม่รู้จักกันเลย มันคงจะทนได้ง่ายกว่านี้ ผมนั่งลงข้างๆเธอ และในวินาทีที่ผมนั่งลง เธอก็ไม่มีทีท่าหวั่นไหวเลยสักนิด ผมได้แต่ดื่มเหล้าเงียบๆ จนกระทั่งเจ้านายยบตบไหล่ผมเบาๆ แล้วพูดว่าช่วงนี้เห็นไปแถวบ้านเราบ่อยๆ นี่ มีร้านอร่อยอะไรซ่อนอยู่หรือไง คำพูดนั้นทำให้ปลายนิ้วผมเย็นเฉียบ คุณรินรีบยิ้มแล้ว แทรกขึ้นมาทันที อ๋อ มีร้านตอกบกกี อร่อยอยู่ร้านหนึ่งค่ะ พอดีคุณวินเคยแนะนำให้ ก็เลยลองไปดู มันเป็นธรรมชาติมาก ในขณะที่ผมกำลังตัวสั่นกลัวว่าจะถูกจับได้ เธอกลับควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้อย่างสมบูรณ์แบบ งานเลี้ยงคืนนั้น มีแค่ผมคนเดียวที่อึดอัด มีแค่ผมที่พยายามทำตัว เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คืนนั้น ระหว่างทางกลับบ้านคนเดียว ผมอดคิดไม่ได้ว่า ที่ผ่านมา เรื่องระหว่างเรามันไม่มีความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องเลยจริงๆเหรอ ผมนอนอยู่บนเตียงในห้องที่ว่างเปล่า มองเพดาน พยายามที่จะไม่เอ่ยชื่อของเธอออกมา แต่ชื่อนั้นมันกลายเป็นของผมไปตั้งนานแล้ว ใบหน้าของเจ้านายที่เจอหน้าเครื่องถ่ายเอกสารในออฟฟิศดูแปลกไปกว่าเดิม รอยยิ้มยังคงเหมือนเดิม แต่แววตาที่ซ่อนอยู่ข้างใน มันไม่คุ้นเคย วิน กล้องหน้ารถดูแลดีๆนะ ช่วงนี้รถเรามีรอยขีดข่วนที่ลานจอดรถบ่อยๆ เป็นคำพูดที่เหมือนพูดลอยๆ แต่หัวใจผมกลับเต้นรัว ความสงสัยที่แฝงอยู่ในคำพูดนั้น มันดังขึ้นในใจผม ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ทุกครั้งที่ผมจับกุญแจ ผมจะตรวจดูซ้ำแล้วซ้ำอีก และทุกครั้งที่ผ่านซอยบ้าน คุณริน ผมจะเผลอก้มหน้าลง โดยไม่รู้ตัว ผมกลั้นหายใจ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ และทนอยู่แบบนั้นมาหลายวัน แต่เธอต่างออกไป เย็นวันหนึ่ง คืนนี้มานะ ข้อความสั้นๆ แค่สี่พยางค์ถูกส่งมา และเธอก็สวมกระโปรงที่สั้นกว่าเดิมรอต้อนรับผมอยู่ที่ประตู เธอไม่พูดอะไร หยิบไวน์ออกมา และผมก็ดื่มตามอย่างเงียบๆ คืนนั้นเราไม่ได้พูดอะไรกันเลย มีเพียงแค่มือที่เริ่มเคลื่อนไหวก่อน ลมหายใจที่พันกัน และร่างกายที่พัวพันกันอย่างช้าๆ แต่รุนแรง ราวกับจะยืนยันอุณหภูมิของกันและกัน แต่ตอนจบ มันต่างจากเดิม หลังจากทุกอย่างสิ้นสุดลง เธอหันหลังให้ผม แล้วจุดบุหรี่ขึ้นสูบ ถ้าอยากจะเลิกก็เลิกได้นะ เป็นคำพูดที่เหมือนพูดลอยๆ แต่ข้างในกลับซ่อนความเย็นชาที่เป็นอันตรายเอาไว้ ผมไม่ได้ตอบ ผมไม่รู้ว่าควรจะเลิกจริงๆ หรือควรจะไปต่อในตอนนี้ดี เธอพ่นควันบุหรี่ออกไปนอกหน้าต่าง แล้วพูดอย่างไม่ใส่ใจ ฉันรู้ว่าฉันกำลังปั่นหัวคุณ แต่มันโถมานมากเลยเหรอ ผมยิ้มไม่ออก และร้องไห้ก็ไม่ได้ ได้แต่กัดริมฝีปากมองแผ่นหลังของเธอ วินาทีนั้นเองที่ผมรู้สึกได้อย่างชัดเจน ว่าผมติดกับผู้หญิงคนนี้เข้าแล้ว ข้างนอกลมหนาวพัดโชยมา แต่ข้างในกลับมีแต่ความเงียบที่เยือกเย็นกว่า ข้อความจากเธอมาถึงในวันที่เจ้านายเดินทางไปต่างจังหวัดอีกครั้ง คืนนี้มาหาหน่อยได้ไหมคะ ไม่มีคำพูดอื่นใดอีก หัวใจผมเต้นรัว ผมกำโทรศัพท์แน่น ลังเลอยู่นาน แต่สุดท้าย ผมก็มุ่งหน้าไปที่ประตูบานนั้นอีกครั้ง มันจะเปิดอยู่เหมือนเดิมไหมนะ ผมยืนลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่คราวนี้มันปิดอยู่ และเมื่อผมกดกริ่งอย่างระมัดระวัง เธอก็เป็นคนมาเปิดประตู วันนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของเรา คำพูดที่หลุดออกมาจากริมฝีปากของเธอ มันสงบทนิ่งเกินไป จนทำให้ผมรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อผ่านประตูเข้าไป ก็เป็นภาพห้องนั่งเล่นที่คุ้นเคย แสงไฟสลัวลงเล็กน้อย บนโต๊ะอาหารมีแก้วไวน์สองใบถูกรินเตรียมไว้แล้ว เธอค่อยๆยื่นแก้วให้ผม เรานั่งดื่มไวน์กันเงียบๆ หลังจากดื่มไปอึกหนึ่ง เธอก็วางแก้วลงแล้ว พูดว่าฉันคิดว่าที่ผ่านมาฉันให้ในสิ่งที่คุณต้องการหมดแล้วนะ น้ำเสียงของเธอเรียบเฉยอย่างน่าประหลาด และความเรียบเฉยนั้นทำให้ผมรู้สึกหวาดกลัวยิ่งขึ้น งั้นวันนี้ก็เลยเรียกผมมาเป็นครั้งสุดท้ายหรอครับ เธอไม่ตอบ แต่ดื่มไวน์จนหมดแก้วแล้ว ค่อยๆปิดไฟ ความมืดค่อยๆ ปกคลุมไปทั่วห้อง และเราก็กลับมาสื่อสารกันด้วยเสียงลมหายใจอีกครั้ง คืนนั้นมีความตึงเครียดของคำว่า ครั้งสุดท้าย แฝงอยู่ มันจึงทั้งระมัดระวังและร้อนแรงกว่าที่เคย แต่หลังจากจบลง เธอก็ดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมตัวทันที ส่วนผมก็นอนหันหลังให้ มองเพดาน ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ความเงียบยาวนานราวกับเป็นบทสนทนา รุ่งสาง เธอตื่นก่อนแล้ว พูดเบาๆจากนี้ไป อย่ามาพึ่งพาฉันอีกนะ ผมมองแผ่นหลังของเธอ ไม่ได้ถามอะไรต่อ เพราะถึงจะได้ยินคำตอบ มันก็คงไม่ใช่คำที่ผมอยากได้ยิน ตอนที่กำลังใส่รองเท้าอยู่ที่หน้าประตู ผมถามเป็นครั้งสุดท้าย ไม่ต้องมาอีกแล้วใช่ไหมครับ เธอไม่หันกลับมามอง มือยังคงวางอยู่บนลูกบิด แล้วพูดว่า จากนี้ไป ประตูจะล็อกแล้วนะ ผมไม่สามารถตอบอะไรกลับไปได้ ได้แต่ออกจากบ้านหลังนั้นมาอย่างเงียบๆ เสียงปิดประตูนั้นดังก้องอยู่ในใจ มันหนักอึ้งและกังวาน ราวกับเป็นจุดสิ้นสุดระหว่างเธอกับผม แต่ก็น่าแปลก ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ไม่ว่าจะพยายามหนีไปไกลแค่ไหน อุณหภูมิของเธอก็ไม่เคยจางหายไปจากร่างกายผมเลย ในคืนที่อยากจะเชื่อว่ามันจบลงแล้ว เสียงลมหายใจของเธอก็ยังคงดังแว่วอยู่ในหู ประตูบานนั้นปิดลงแล้ว แต่ผมยังคงติดอยู่ข้างในนั้น เรื่องราวสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ตั้งใจฟังเรื่องนี้มาจนจบ ก็ฝากคอมเมนต์บอกกันสักหน่อยได้ไหมครับ และถ้าหากเรื่องราวนี้โดนใจ ก็ฝากกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครั้งหน้าผมจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวที่บีบหัวใจ และน่าติดตามยิ่งกว่าเดิมครับ